สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Two Wheel Base ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักโลกของมอเตอร์ไซค์สองล้อแบบเต็มอารมณ์ เต็มความรู้สึกและเต็มประสบการณ์จริงของคนรักรถอย่างแท้จริง วันนี้เรากลับมาพร้อมรถที่บอกเลยว่าใครเป็นสายทัวริ่ง สายเดินทางระยะไกลหรือสายชอบความสบายแต่ยังอยากได้ feel สปอร์ตแบบพุ่งทะยานครบทุกการใช้งาน รถคันนี้ตอบโจทย์แบบสุดทางนั่นก็คือ Yamaha Tracer เก้า GT รถสปอร์ตทัวริ่งระดับพรีเมียมที่ครองใจสายเดินทางทั่วโลก และวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักทุกมุม ทุกจุดเด่นทุกความรู้สึกและราคาล่าสุดแบบละเอียดที่สุด ก่อนอื่นขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมเพราะสคริปต์นี้เราจะพาทุกคนเข้าไปอยู่ในโลกของ Tracer เก้า GT แบบที่เหมือนได้ขี่เองจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ภาพลักษณ์เทคโนโลยีระบบความปลอดภัยความนุ่มความแรงความสนุกในการเข้าโค้งและความสะดวกในการเดินทางไกลที่สำคัญคือทำไมรถคันนี้ถึงถูกเรียกว่าเป็นรถที่ balance ที่สุดในคลาส เก้าร้อย ซีซี และถูกเลือกให้เป็นคู่หูเดินทางของนักบิดทั่วโลก เรามาเริ่มกันจากภาพรวมก่อน Yamaha Tracer เก้า GT เป็นรถที่ถูกพัฒนาต่อยอดจาก เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เครื่องยนต์ ซี พี สาม ขึ้นชื่อเรื่องแรงบิดมหาศาลและความสนุกในการขี่ แต่สิ่งที่ทำให้ Tracer เก้า GT แตกต่างคือการใส่ ดี เอ็น เอ ของการเดินทางเข้ามาเต็มระบบทั้งระบบช่วงล่างกึ่งไฟฟ้าไฟหน้าเหนือระดับการออกแบบ fairing เพื่อแหวกอากาศ ความนุ่มในการควบคุมและความมั่นคงแบบที่ เอ็ม ที ศูนย์ เก้า ไม่มีนี่คือการสร้างสมดุลใหม่ระหว่างสปอร์ตและทัวริงแบบลงตัวที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด เมื่อยืนอยู่ข้างรถสิ่งแรกที่เห็นคือความพรีเมียมของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็น fairing หน้าไฟ twin projector แอล อี ดี พร้อม ดี อาร์ แอล ที่แสงคมมากจนทำให้เวลากลางคืนสว่างเหมือนกลางวัน โฉบเฉี่ยวพร้อมให้ความรู้สึกดุดันแบบนักเดินทางผสมความสปอร์ตกร้าวใจ ตัวถังมีเส้นสายลื่นไหลสะท้อนสไตล์การออกแบบล้ำสมัยของ Yamaha มิติรถใหญ่กำลังดีไม่สูงเกินไปไม่เทะทะแต่ให้ความรู้สึกมั่นคงพร้อมเดินทางไกล ความสูงเบาะประมาณ แปดร้อยสิบถึงแปดร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งปรับได้ สอง ระดับเหมาะทั้งผู้ขี่ที่สูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปแต่ถ้าใครสูงต่ำกว่านี้นิดหน่อยก็ยังจัดท่าขี่ได้ไม่ยาก เพราะตัวเบาะออกแบบให้แคบช่วงหัวเข่า ช่วยให้เท้าแตะพื้นง่ายขึ้นตัวแฮนด์กว้างกำลังดีให้ท่านั่งสบายแบบทัวร์แต่ยังให้ feel สปอร์ตควบคุมง่ายเข้าโค้งสนุก พูดถึงท่านั่งกันแบบลึกๆสำหรับใครที่เป็นสายเดินทางจริงๆ จะรู้เลยว่าท่านั่งสำคัญมากและ Tracer เก้า GT คือหนึ่งในรถที่ทำท่านั่งออกมาโคตรลงตัวเท้าไม่งอจนเกินไปไม่เหยียดเกินไปช่วงแขนไม่ไกลเกินและหลังตรงกำลังดีทำให้เวลาขี่ไกลไกลชั่วโมงเป็นชั่วโมงยังไม่เมื่อย ไม่ปวดหลังและไม่ล้าแขนเหมือนรถสปอร์ตทั่วไป เครื่องยนต์ ซี พี สาม ขนาด แปดร้อยเก้าสิบ ซีซี แบบ สาม สูบเอกลักษณ์ของ Yamaha ที่ให้แรงบิดตั้งแต่รอบต่ำพร้อมกำลังที่ไหลลื่นต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด แรงบิดประมาณ เก้าสิบสาม นิวตันเมตร และแรงม้าราว หนึ่งร้อยสิบเก้า ตัวบอกเลยว่าแรงพอสำหรับทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะออกตัวแซงขึ้นเขามุดเมืองหรือวิ่งทางไกล หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แบบสบายๆยิ่งเสียงเครื่องยนต์ สาม สูบนี่คือจุดที่ทำให้หัวใจนักบิดเต้นแรงกว่าเดิม ช่วงล่างของรุ่น จี ที เป็นของดีแบบสุดๆ เพราะให้ระบบกันสะเทือนกึ่งไฟฟ้าคายาบัต เค เอ ดี เอส ที่สามารถประมวลผลและปรับตัวเองตามสภาพถนนแบบเรียลไทม์ช่วยซับแรงกระแทกดีมากเข้าโค้งมั่นใจไม่ดิ้นไม่ยวบ และเวลาเจอถนนขรุขระก็ผ่านได้แบบเรียบนิ่ง นั่งสบายจนหลายคนพูดว่าเหมือนกำลังขี่บนพรม โหมด Riding Mode มีให้เลือกหลายแบบทั้งโหมดสบายโหมดกลางและโหมดให้กำลังเต็มๆทำให้เลือกได้ตามสภาพการขี่ตอนเมืองใช้โหมดนุ่มๆ ก็ไม่กระชากส่วนถ้าอยากมันหรือออกทริประยะไกล ก็สลับโหมดได้ทันทีซึ่งผู้ใช้จริงพูดตรงกันว่า Tracer เก้า จี ที เหมือนมีบุคลิกหลายแบบในคันเดียว อยากสปอร์ตได้อยากนุ่มได้อยากใช้งานในเมืองได้ และใช้งานไกลๆได้แบบสุดยอด จอสี ที เอฟ ที แบบคู่สองหน้าจอความละเอียดสูงมากสวยล้ำและใช้ง่ายไม่ว่าจะเป็นข้อมูลความเร็วรอบเครื่องอุณหภูมิโหมดต่างๆทั้งหมดดูง่ายมากเทียบกับรถระดับพรีเมียมถือว่าทำได้ดีสุดๆ และยังรองรับระบบเชื่อมต่อการนำทางและข้อมูลจากมือถืออีกด้วย ระบบเบรกของรถจัดเต็มด้วยดิสคู่หน้า จับกับปั๊มเบรกคุณภาพสูงพร้อมระบบ Cornering เอ บี เอส ที่ช่วยให้เวลาเบรกในโค้งยังมั่นคงไม่เสียอาการ รวมถึงระบบ Traction Control ที่ฉลาดมากปรับได้หลายระดับเพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขี่ สำหรับใครที่เดินทางไกลฟีเจอร์ที่หลายคนชอบ คือกระเป๋าข้างแบบ hard case ที่สามารถติดตั้งได้แบบพอดีรถไม่แกว่งไม่สั่น แถมยังเก็บของได้เยอะมาก พวกเสื้อผ้า หมวกสำรองกล้องโดรนจุกจิกต่างๆ ใส่ได้หมดยิ่งทำให้ Tracer เก้า จี ที เป็นรถที่พร้อมออกทริปแบบแท้จริง ระบบ Cruise Control ถือเป็นของจำเป็นสำหรับสายทัวริ่ง ขี่ไกลๆตั้งความเร็วคงที่สบายข้อมือลดความเหนื่อยและเพิ่มความมั่นคงในการขี่ทางตรง ยิ่งใช้คู่กับช่วงล่างไฟฟ้าบอกเลยว่าเนียนจนเหมือนกำลังนั่งรถยนต์ดีๆสักคัน ไฟหน้าไฟท้ายท็อปสุดของ Yamaha ความสว่างชัดและคมทำให้ขี่กลางคืนมั่นใจมากไฟหน้าแบบปรับมุมตามองศาการเลี้ยว ช่วยให้เวลาขี่ตอนกลางคืนเข้าโค้งไม่ต้องกลัวมุมอับทำให้ปลอดภัยขึ้นเยอะมาก ระบบ Quick Shifter ก็ใส่มาให้ทำให้การเปลี่ยนเกียร์ขึ้นหรือลงลื่นมาก ไม่ต้องกำคอลัด เปลี่ยนเกียร์ได้แบบเนียนสุดๆ ช่วยให้การขี่สนุกขึ้นและลดการล้าเวลาเดินทางไกลอีกด้วย พอเอามาถึงจุดสำคัญที่หลายคนถามมาหาคือเรื่องราคา ในประเทศไทย Yamaha Tracer เก้า จี ที ราคาจะอยู่ในช่วงประมาณ สี่ เอ็กซ์ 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 บาทแล้วแต่โปรแต่ละศูนย์และของแถมตามช่วงเวลาซึ่งเป็นราคาที่คุ้มมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งช่วงล่างไฟฟ้าฟีเจอร์ระดับพรีเมียมและสมรรถนะที่เทียบชั้นรถยุโรปได้แบบสบายๆ และสุดท้ายความรู้สึกเวลาขี่ขอบอกว่า Tracer เก้า จี ที เป็นรถที่balance ที่สุดรุ่นหนึ่ง ขี่ในเมืองก็พลิ้วเลี้ยวโค้งสนุกวิ่งไกลก็สบายไม่เมื่อยไม่ล้าเหมือนรถที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณขี่ได้ทุกวัน และพร้อมไปทุกที่แบบไม่มีข้อจำกัด ใครที่กำลังหารถทัวริ่งแต่ไม่อยากได้รถใหญ่ถ้าอยากได้ความสนุกแบบสปอร์ตและอยากได้เทคโนโลยีครบแบบยุคใหม่ นี่คือรถที่คุณไม่ควรมองข้ามจริง ๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Two Wheel Base ไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับรถ สอง ล้อทุกแนวไม่ว่าจะเป็นบิ๊กไบค์สปอร์ตทัวริ่งคลาสสิกหรือสกูตเตอร์รุ่นไหนใหม่รุ่นไหนเด็ดเราจะนำมารีวิวให้แบบจัดเต็มที่สุด แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ